สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับใบปอรัตติยาคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้ปอสิพามาย่างตลาดกรีนไนท์พระราม 2 นะคะ อันนี้กะมายามมื้อแลงค่ะ ก่อนจะไปงานนะคะ เดี๋ยวสิพาแป้งมาย่างซื้อเสื้อผ้านะคะ ว่าแป้งว่าจะซื้อเสื้อผ้าใหม่นะคะ แล้วเฮากะแวะมากินอันนี้ค่ะ ปากหม้อ ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ ไส้ก็มีหลากหลายไส้เลยทีเดียว มีเครื่องปรุงให้คือก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ ผู้ใดมักผักก็เติมผักได้ เป็นผักฝรั่ง เอ้ย อิหยังเกาะ ผักชีฝรั่ง เอ้ย บ่แม่น ผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็มีกระเทียมให้โรยนะคะ ก่อนอื่นเขาจะเสิร์ฟน้ำซุปมาแบบนี้ค่ะ จะมีกระดูกหมู มีหมูเด้ง มีลูกชิ้นนะคะ จากนั้นเขาก็สิเฮ็ดเนี่ยค่ะ เหมือนเป็นข้าวเกรียบปากหม้ออิหยังประมาณเนี้ยทุกคน นี่เอาแป้งมาใส่ แล้วก็ใส่ไส้ที่เฮาต้องการนะคะ มื้อนี้เฮาเกือบบ่ได้กินนะคะ มาเกือบเป็นเจ้าสุดท้ายเลยทีเดียว เขาขายใกล้หมดแล้วค่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดเสิร์ฟต่อหน้าเฮาแบบนี้เลยค่ะ ก็คือเฮ็ดถ้วยต่อถ้วยไปเลย หนึ่งถ้วยจะได้สี่ก้อนนะคะ ถ้วยละ 50 นะคะ นี่ อันนี้รอบหนึ่งก็คือต่อถ้วยหนึ่ง ถ้วยหนึ่งจะได้สองรอบค่ะ นี่ อันนี้คือรอบที่หนึ่งนะทุกคน ถ้าผู้ใดมักปรุงก็ปรุงเพิ่ม ปอก็สิใส่บักพริก ใส่น้ำส้มเพิ่มนะคะ เพราะว่าปอมักกินเผ็ด นี่นะคะ นี่ของปอ เดี๋ยวจะให้ปาตี้ซิมให้เบิ่งค่ะทุกคน เนื้อแป้งจะมีความหนึบๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของไส้เขานะคะ ก็จะเป็นแล้วแต่ไส้ค่ะ จะมีไส้หมู ไส้หน่อไม้ ไส้หวาน ไส้เค็ม ไส้อิหยังจิปาถะใส่นะคะ มื้อนี้เฮาก็เลือกได้บ่หลายปานใด เพราะว่ามันเหลือส่ำนี้นะคะ เฮามากะประมาณ 2 ทุ่มแล้วค่ะ เพิ่นก็ขายดีมากๆเลยค่ะ ระหว่างนี้เพิ่นก็ได้ขายอยู่เรื่อยๆ มีลูกค้ามานั่งเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้ที่จริงแล้วเฮามานั่งรอบหนึ่งแล้ว แต่โต๊ะบ่ว่างนะคะ เฮาก็ไปเลาะตลาดก่อน แล้วก็เอาเบอร์โทรให้เพิ่นไว้นะคะ เพิ่นก็โทรเอิ้นเฮามาตอนที่โต๊ะว่างนะคะ รสชาติดี น้ำซุปเข้มข้นเลยค่ะทุกคนค่ะ ผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะ ผู้ใดบ่เคยลองกินนะคะ ก็ลองไปกินเบิ่งนะคะ ปอบ่แน่ใจว่ามีขายทั่วไปบ่นะคะ แต่ว่าปอเห็นอยู่ตลาดนี้ ปอมากินนี่ก็ประมาณเทื่อที่สามแล้วค่ะ นี่นะคะ ต่อหน้าต่อตาเพิ่นก็สิเฮ็ดให้เฮากินแบบสดๆแบบนี้เลย เพราะว่ามันมีเสน่ห์ไหมคะ นี่ อันนี้คือรอบสองของปาตี้แล้วนะคะ ให้เบิ่งเนื้อแป้งแบบชัดๆค่ะ เนื้อแป้งก็จะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็ห่อไส้ด้านในนะคะ รู้สึกว่ามันแบบว่ามีอะไร มีอะไร ร่วมกับน้ำซุปที่เข้มข้น แล้วก็รสชาติที่เผ็ดที่เฮาใส่บักพริกเข้าไป กระเทียมเจียวนะคะ ปอใส่แบบบักหลายเลยค่ะ ว่าเพิ่นจะมีให้เป็นถ้วยนะคะ ก็คือตักใส่เองได้เลยนะ ปอมักใส่เพราะว่ามันหอม มันแซ่บดีค่ะทุกคน นี่ อันนี้เป็นไส้ ไส้อีหยังวะ ไส้อีหยังบุ <laughs> แต่ว่าแซ่บอยู่ แซ่บทุกไส้ล่ะค่ะ ส่วนลูกชิ้นที่ให้มานะคะ จะเป็นลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นหมูนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ บ่แน่ใจ แต่ว่าคิดว่าแม่น เพราะว่าถามปาร์ตี้ ปาร์ตี้ก็ว่าประมาณนั้นนะคะ น่าจะเป็นลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นหมู แล้วก็สิมีหมูเด้งแบบนี้ค่ะ ที่ระหว่างกินไปก็เติมกระเทียมเจียวไปนำค่ะ ครูหนิงก็เป็นผู้เติมให้นะคะ ปอก็บอกว่าพี่หนิงเติมให้ปอแหน่ ได้เหรอ ได้เหรอ เพิ่นว่า ได้ มันแซ่บอยู่ซั่นดอก นี่บรรยากาศก็เพลิดเพลินนะคะ นั่งกินไปนำ แล้วก็นั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไปนำนะคะ คุยกันไปนำโซเล นั่งข้างทางแบบนี้เลยนะคะ อันนี้มันเป็นร้านแบบประมาณว่าเป็นคือจั่งตลาดนัดนะทุกคน เป็นตลาดนัดที่มีขายกับข้าวนำ แล้วก็มีขายเสื้อผ้านำ มีขายของใช้นำนะคะ ร้านเพิ่น เพิ่นก็สิตั้งโต๊ะให้กินแบบจั่งซี้เลยค่ะ ข้างทางแบบนี้เลย ได้ฟีลดีคือกันเด้ค่ะ กินไปนำก็นั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไปนำนี่ล่ะค่ะ นี่เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ มันก็เพลินดีเด้ค่ะ อยากลองเฮ็ดอยู่ แต่ว่าย้านมันมุ่นของเพิ่นน่ะนะพี่น้อง นี่ค่ะ สีเขียวๆ น่าจะเป็นกุยช่ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูค่ะ มีไส้หวาน ไส้อิหยังแหน่บุ นั่นล่ะ ตามป้ายล่ะพี่น้อง ปอก็บ่ค่อยจำปานใดนะคะ ปอฮู้แต่ว่ามันแซ่บ ปอก็มากินไปค่ะ บ่แน่ใจว่าจังหวัดอื่นหรือว่าภาคอื่นจะมีบ่ค่ะ แต่ว่าเท่าที่อยู่ภาคอีสานบ้านเฮาก็บ่ค่อยเห็นว่ามีนะคะ ถ้าผู้ใดเปิดร้านอยู่แถวอีสานก็บอกปอไปซิมแหน่เด้อพี่น้อง ปออยากลองไปซิมเบิ่งนะคะ ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดนะคะ คือบางทีถ้ามีร้านอยู่แถวอีสาน บางทีปออาจจะได้หากินง่ายกว่าที่จะมากินอยู่กรุงเทพฯอะนะ คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนแรกแนมเบิ่งอะ นึกว่าจะได้เบิ้ลเด้อค่ะ เป็นคือจั่งสิบ่เป็นตาอิ่มนี่ล่ะ ก็คือถ้วยหนึ่งอะ 50 บาท มันจะได้สี่ก้อนในรอบที่หนึ่ง แล้วก็สิได้อีกสี่ก้อนในรอบที่สอง ทั้งหมดก็สิเป็นแปดก้อนแม่นบ่ ก็คิดในใจว่า เอ้ย เฮาต้องเบิ้ลแท้ๆเลย มันต้องบ่อิ่มแท้ๆเลย แต่ที่จริงพอกินไปแล้วมันก็อิ่มเด้ค่ะ เกือบประมาณเหมือนก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งประมาณเนี้ยค่ะ ปอว่าเป็นเมนูที่น่าลองที่จะเอาไปเปิดร้านขายอยู่คือกันนะคะ ถ้าผู้ใดอยากลอง ลองเบิ่งแหน่เด้อ แล้วก็ถ้าเปิดแล้วก็บอกปอนำแหน่ ปอสิตามไปอุดหนุนนะคะ ถามว่าแซ่บหรือบ่แซ่บนะคะ ก็เบิ่งจากหน้าตาการกินโลดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะกินแล้วแล้วนะคะ ก็สิย่างซื้อของจักหน่อยไปฝากเด็กน้อยนะคะ แล้วก็สิเตรียมตัวออกไปงานมื้อแลงนะคะ งานมื้อแลงก็อยู่บ่ไกลนะคะ เฮาก็พอมีเวลากินค่ะ บ่แซ่บเลย <laughs> ต่อไปนะคะ ก็สิมาซื้อขนมเบื้องกันนะคะ เอ้ย บ่แม่นติ อันนี้เขาเอิ้นว่าขนมบ้าบิ่นนะคะ พี่หนิงบอกว่าเจ้านี้เป็นเจ้าที่แซ่บที่สุดในย่านนี้แล้วนะคะ เบิ่งนะคะ หน้าเตาด้านหน้ากะเฮ็ดอยู่บ่เซามือ แล้วก็มีหน้าเตาด้านหลังอีกนะคะ อันนี้ของเฮา เดี๋ยวเฮาจะสั่งทั้งหมดนะคะ ห้ากล่องนะคะ จะเอาไปฝากทีมงานนักดนตรี แล้วก็รถแห่เฮานำนะคะ แล้วก็มาซื้อผลไม้ค่ะ ร้านนี้เป็นร้าน FC เฮาเลยนะคะ ก็สิมาอุดหนุน FC ค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็น FC ปอ ปอมาอุดหนุนเพิ่นสองรอบแล้วแหละ แต่ว่ามายามใดก็ลดราคาให้ตลอดเลยค่ะ นอกจากจะลดให้แล้วก็แถมให้พร้อมนะคะ มารอบนี้ปอก็เลยซื้อกินของปอนำ แล้วก็เดี๋ยวปอจะซื้อไปฝากเด็กน้อยนักดนตรีนักร้องในวงนำนะคะ ของแถมก็บอกว่าบ่เอา บ่เอา บ่เอา เบิ่งดู ย่างมาให้คือเก่า ย่างมาให้คามือเลยสิ พี่เพิ่นน่ารักแฮงนะคะ นี่นะคะ เปรี้ยวเว้ยเฮ้ย ผู้ใดมาตลาดกรีนไนท์กะอย่าลืมมาอุดหนุนเพิ่นเด้อ พระราม 2 นะคะ อันนี้เดี๋ยวเฮาซื้อไปฝากทีมงานนักร้องกับนักดนตรีเฮานำค่ะ ประทาเด็กน้อยวินรถเนาะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นโรตีกรอบนะคะ ปอมักหลายนะคะ แต่ว่าก็โดนๆ กินเทื่อละพี่น้อง กินดู๋บ่ได้ เดี๋ยวอ้วนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยิ่งอ้วนอยู่นะคะ <laughs> ข้อดีของร้านนี้ก็คือปอมักตรงที่ว่าเพิ่นใส่ถุงมือตีแป้งนี่ล่ะค่ะ ปอรู้สึกว่ามันสะอาดสะอ้านดี แล้วก็อีกอย่างก็คือบ่ต้องใส่น้ำมันในการทอดหลายนะคะ เพิ่นจะใส่น้ำมันพรมกระทะนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเอาแป้งไปพรมใส่แบบนี้ แล้วก็จะเอาเนยสดไปราดนะคะ อันเห็นเหลืองๆ น่ะคือเนยสดเด้ แล้วก็จะเอาไฟมาเผาด้านบนแบบนี้ค่ะ โดยบ่ต้องกลับแป้งนะคะ เพราะว่าการทอดแบบนี้มันจะเฮ็ดให้เฮาได้กินโรตีที่บ่ต้องใส่น้ำมันหลายจนเกินไปนะคะ แล้วก็การที่เอาไฟมาเผาด้านบนแบบนี้ ปอถามพ่อค้าเพิ่นมาแล้ว เพิ่นบอกว่ามันจะเป็นการเฮ็ดให้แป้งเฮาอะกรอบมากกว่าเดิมค่ะ ตรงขอบแป้งที่มันหนาๆ มันก็จะกรอบมากกว่าเดิมค่ะ จะดีกว่าการทอด แล้วก็รวดเร็วนะคะ นี่เสร็จแล้วเพิ่นก็สิมาพับพับพับม้วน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 แบบนี้นะคะ แล้วเพิ่นก็สิเอากรรไกรมาตัดค่ะ เป็นชิ้นพอดีคำเลยค่ะ จะบอกว่าเนื้อแป้งอะกรอบดีบักคักเลยเด้ค่ะ รสชาติแซ่บเลยค่ะ เนื้อแป้งจะเป็นสีเขียวนะคะ น่าจะเป็นสีเขียวจากใบเตยนี่แหละค่ะ จากนั้นเพิ่นก็จะเอามาใส่กล่องให้เฮาแบบนี้นะคะ แล้วก็สิราดด้วยนมข้นค่ะ บ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อค่ะ ใส่แต่นมข้นนะคะ แบบนี้แซ่บเลย ปอมัก นอกจากนี้ก็ยังมีไส้อื่นอีกนะคะ มีแบบใส่ไข่ ใส่ผลไม้ ใส่อิหยังก็เยอะแยะนั่นแหละค่ะ ก็ลองมาซิมเบิ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้ของเฮา เฮามักแบบกรอบๆ นะคะ เฮาก็เลยบ่ได้สั่งใส่ไส้อย่างอื่น ก็สิเฮ็ดแบบกรอบๆ แบบนี้ แล้วก็สิใส่นมนะคะ ปอก็สั่งทั้งหมดห้ากระป๋อง ห้ากล่อง ห้าแผ่นนะคะ เพราะว่าปอจะเอาไปฝากนักดนตรีนักร้อง แล้วก็รถแห่เฮานำนะคะ เพราะมื้อแลงนี้มีงานนำกันนะคะ ถ้าเฮาสั่งแบบเนยกรอบแบบนี้ เอ้ย เป็นโรตีกรอบแบบนี้ธรรมดา ใส่นมธรรมดา จะอยู่ที่แผ่นละ 25 นะคะ ก็ราคาก็บ่แพงเด้ ปอว่าเนาะ กับคุณภาพ กับการพิถีพิถันของเพิ่นน่ะนะ เบิ่งนะคะ เพิ่นเฮ็ดดีๆ นี่นะคะ จะบ่มีแป้งส่วนใดที่แบบนุ่มเลยค่ะ จะกรอบดีบักคักเลย แซ่บๆ นะคะ พ่อค้าเพิ่นก็เว้าดีนะคะ ปอก็สอเพิ่นดีนะคะ เป็นหยังคือต้องแบบนั้น เป็นหยังคือต้องแบบนี้ ปานสิมาเจาะขอสูตรเพิ่นไปขายเพิ่นเด้ <laughs> เพิ่นก็ตอบทุกอันนะคะ ตอบแบบบ่ได้ใส่อารมณ์เด้ ตอบแบบน่ารักพร้อม เพิ่นว่าตอบได้ ไม่เป็นไร ถ่ายได้ ก่อนจะถ่ายปอก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วนะคะ บ่ได้ถ่ายแบบพลการเด้อ ได้มาแล้วค่ะ เต็มไม้เต็มมือ เดี๋ยวเอาไปฝากเด็กน้อยกันค่ะ กินขนมกินข้าวกันแล้วแล้วกะเริ่มแสดงกันเลยนะคะ ปอขออนุญาตตัดเพลงที่ปอร้องออกเนาะ เพราะว่าบางเพลงมันกะมีลิขสิทธิ์เพลงนะคะ เดี๋ยวคลิปเฮาจะถูกตัดเสียง แล้วก็สิถูกเงียบไปทั้งคลิปเลยนะคะ กะเอาเป็นภาพมาฝากกันละกันค่ะ ขอบคุณที่มาหากันค่ะ เดี๋ยวปอไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ไส อย่าลืมมาให้กำลังใจปอเด้อ เพราะว่าปออยู่ได้ย้อนแฟนคลับนะคะ ขอบคุณหลายๆ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า